ชมรม Belips for all สังกัดองค์การนิสิต มหาวิทยาลัยมหาสารคาม มีนายตระกูล ถิ่นสุข นิสิตชั้นปีที่ สาม สังกัดคณะนิติศาสตร์ ดำรงตำแหน่งประธานชมรม นางสาวสโรชา ปานเงิน นิสิตชั้นปีที่ สอง สังกัดคณะนิติศาสตร์ รักษาการแทนรองประธานคนที่ หนึ่ง กลุ่มงานวิชาการแผนและนโยบาย นายภานุวัฒน์ มีมา นิสิตชั้นปีที่ หนึ่ง สังกัดคณะนิติศาสตร์ รักษาการแทนรองประธานคนที่ สอง กลุ่มงานกิจกรรมและวิเทศสัมพันธ์ นางสาวภัทธิดา ศิลาพัฒน์ นิสิตชั้นปีที่ สอง สังกัดคณะนิติศาสตร์ รักษาการแทนรองประธานคนที่ สาม กลุ่มงานประชาสัมพันธ์และกิจการต่างประเทศ นางสาวชนัญชิดา วรนุช นิสิตชั้นปีที่ สาม สังกัดคณะนิติศาสตร์ หัวหน้ากลุ่มงานบริหารทั่วไป วัตถุประสงค์ของชมรมมีทั้งหมด เจ็ด ด้าน ดังนี้ ด้านการพัฒนาสิ่งแวดล้อม ด้านสังคมสงเคราะห์ ด้านการส่งเสริมสิทธิเสรีภาพและหน้าที่ ด้านการศึกษา ด้านศิลปะและวัฒนธรรม ด้านอนามัยและกีฬา ด้านเทคโนโลยีและนวัตกรรม ชมรม Belips for All ตั้งอยู่ที่กองกิจการนิสิตชั้นที่ สอง มหาวิทยาลัยมหาสารคาม เขตพื้นที่มอใหม่ จัดตั้งขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยใช้ชื่อว่ากลุ่มนิสิต Law for All เมื่อดำเนินกิจกรรมต่างๆ จนเป็นที่ประจักษ์แก่สังคมและชุมชน ได้รับการพัฒนาและความร่วมมือจากหลากหลายหน่วยงาน ทั้งภายในและภายนอกมหาวิทยาลัย จึงจดทะเบียนตามระเบียบของมหาวิทยาลัย หมวดกิจกรรมนิสิต เมื่อวันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จึงได้เปลี่ยนชื่อชมรมเป็น Belips for All Mahasarakham University